อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปกันที่เรื่องราวของแพรรี่ไพรวัลย์กันต่อนะคะเรียกได้ว่าจู่ๆเนี่ยก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับออกมาไลฟ์สดนะคะกลางดึกเพื่อที่ว่ามีคนนี่แหละคุณผู้ชมคะมีชาวเน็ตนะคะเข้าไปคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับแพรรี่ไพรวัลย์แล้วก็น้องฟอร์ดนั่นเองนะคะโดยหากใครเองที่ได้ติดตามเรื่องราวของแพรรี่ไพรวัลย์ตอนนี้ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าทางด้านอดีตแฟนหนุ่มนะคะอย่างน้องฟอร์ดเองตอนนี้เนี่ยก็คือเดินหน้างอนะคะแพรรี่แบบขั้นสุดจริงๆคุณผู้ชมคะและบางครั้งนะคะก็มักจะเห็นทั้งสองคนออกมาไลฟ์สดนะคะ พี เค ด้วยกันรวมถึงค่ะมีการเข้าไปคอมเมนต์แซวกันอยู่ไปมาด้วยเหมือนกันนะคะในตอนนี้ซึ่งงานนี้แหละคุณผู้ชมคะก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะต่างเชียร์กันหนักมากว่าเอ๊ะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะคะที่อนาคตข้างหน้าสองคนนี้เขาจะกลับมา return กันอีกรอบหนึ่งโดยนี่แหละคุณผู้ชมคะเมื่อมีแบบนี้แล้วนะคะมีการเห็นว่าทางด้านฟอร์ดเองเนี่ยก็อาจกลับมาง้อแพรรี่แล้วก็เห็นทั้งสองคนช่วงนี้นะคะออกมาเคลื่อนไหวพูดคุยกันนะคะอยู่บ่อยครั้งเอามากๆก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาที่ทำให้แพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยถึงกลับนะคะเดือดกลางไลฟ์สดนั่นเองโดยเจ้าตัวนะคะก็บอกแหละคุณผู้ชมค่ะว่าบังเอิญนะคะไปเห็นคลิปช่องหนึ่งที่เขาเนี่ยตัดไปนะคะเป็นคลิปที่เจ้าตัวพานิกกับไนท์นะคะไปกินบุฟเฟ่เขาก็ตัดคลิปไปค่ะแล้วก็คนที่เข้าใจเนี่ยก็คือคอมเมนต์ดีนะคะแพรรี่บอกแบบนี้แต่ก็จะมีคนนึงนะคะซึ่งคนนี้เนี่ยแพรรี่ก็บอกนะคะว่าเจ้าตัวเห็นหลายรอบแล้วชอบมาคอมเมนต์ไม่ดีนะคะเหมือนเราเนี่ยคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็จะไปคอมเมนต์พาดพิงนะคะน้องฟอร์ฟันซึ่งก็คือฟอร์ดนี่แหละคุณผู้ชมคะอันนี้นะคะเรียกได้ว่าทำเอาแพรรี่ไพรวัลย์คุณผู้ชมคะถึงกับซัดชาวเน็ตกลับกลางไลฟ์กันไปเลยนะคะแบบนี้เนี่ยคือเข้าขั้นซาแซงกันแล้วแหละคุณผู้ชมอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของแพรรี่ไพรวัลย์กันค่ะ
ทุกคนจะเรียกว่าอะไรดีอะ ด่าดึกๆอย่างนี้ได้ไหมอะ อยากอัดคลิป อยากพูดรำคาญเป็นคนที่แบบเวลาอึดอัดอะไรแล้วก็คือกูอยากพูดพูดไปเลยจะได้เคลียร์จบๆเบื่อรำคาญ ก็คือบังเอิญดิฉันน่ะไปเห็นคลิปที่มีช่องหนึ่งเขาตัดไป เป็นคลิปตอนที่ดิฉันพาเจ้านิกกับเจ้าไนท์ ไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างซีฟู้ดเมื่อวานนี้ใช่ไหมเขาก็ตัดคลิปไปคนที่เขาเข้าใจเขาก็คอมเมนต์ดีในทางที่ดีแต่ก็จะมีอี คนหนึ่ง อีคนเนี้ยดิฉันเห็นหลายรอบแล้ว ชอบมาคอมเมนต์ตอนที่ดิฉันไลฟ์บ้างคอมเมนต์แบบป่วงๆอ่ะเหมือนเราคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็จะไปคอมเมนต์พาดพิงน้องฟอร์ฟันก็คือเจ้าฟอร์ดนั่นแหละเออชอบไปคอมเมนต์แบบที่มันแบบ ไร้มารยาทอะมารยาทต่ำอะชอบแบบบางทีเขาคุยกันเรื่องอื่นนู่นนี่นั่นก็จะไปคอมเมนต์พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันเสียบรรยากาศนู่นนี่นั่นอ่ะดิฉันก็เข้าไปดูคลิปแล้วก็บังเอิญเห็นมาแล้วเห็นชื่อมันมาแล้วชื่อมันเนี่ยชื่อมันคนเดียวมาเลย ก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปคลิปที่มี เจ้านิกกับเจ้าไนท์ นั่งกินปิ้งย่างหมูกระทะกันอยู่ก็น่าจะตัดไปบางช่วง ไปคอมเมนต์นะคอมเมนต์ว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าทำไมไม่เอาเด็กที่บ้านมาเป็นเพื่อนล่ะมีเยอะแยะ ดิฉันก็ไปตอบเลยดิฉันเห็นดิฉันก็บอกว่าขาย อ่ะมันก็มาตอบคนเราถ้ารักกันจริงก็ไม่ควรทำร้ายจิตใจกันดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันกำลังรู้สึกว่าอีพวกเนี้ยอีพวกเนี้ยดิฉันไม่เรียกมันว่า เอฟ ซี นะดิฉันมองมันว่ามันคืออีพวกซาแซง อีพวกนี้นะเป็นพวกซาแซง เป็นพวกซาแซงก็คือเป็นพวกที่ชอบเข้ามาวุ่นวายชอบเข้ามาจุ้นจ้านแบบเกินงามอ่ะคือถ้า เอฟ ซี เขาจะเข้าใจใช่ไหม เอฟ ซี ต่อให้แบบรักแฟนคลับเอ็นดูแฟนคลับแต่ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนบุคคลเขาจะไม่สอดเขาจะไม่แทรกเขาจะไม่สารแหน่แต่อีพวกนี้คือไม่รู้ขอบเขตไม่รู้ไม่ไม่รู้แม้แต่มารยาทพื้นฐานเนี่ยที่ฉันยกตัวอย่างคือเวลาเราไลฟ์คุยกับคนนู้นคนนี้ก็จะมาพูดถึงแต่น้องคนนั้นพูดถึงแต่น้องคนนี้เพื่อให้มันเสียบรรยากาศ ก็คือไม่รู้จากมารยาทและก็มองคนอื่นว่าไม่มีวิจารณญาณไม่มีสติปัญญาไม่มีวุฒิภาวะในการที่จะแยกแยะอะไรหรือใดๆได้ดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันอาจจะรู้สึกคนเดียวหรือคนอื่นอาจจะรู้สึกด้วยดิฉันไม่รู้แต่ดิฉันด้วยการที่ดิฉันน่ะผ่านคนมาเยอะเห็นคอมเมนต์มาหลากหลายอยู่ในจุดที่เป็นบุคคลสาธารณะนู่นนี่นั่นดิฉันรู้สึกว่าการที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้ทำไมไม่เอาเด็กที่บ้านมาเป็นเพื่อน มีเยอะแยะเออทำไมพูดว่าไม่ไม่เอาเด็กที่บ้านมาเอาเจ้านิกเจ้าไหนมาทำไมนู่นนี่นั่นเออมันคือการสารแหน่และมันคือการที่มึงไม่ให้เกียรติกู มันคือการที่มึงกำลัง ก้าวล่วงหรือก้าวล้ำพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ชีวิตของกูซึ่งกูขอร้องว่าให้มึงหยุด เดี๋ยวนี้นะคะ ไม่รู้ชื่อมึงจริงหรือเปล่าอีออม อีออมหรืออีอ้ำกูไม่รู้ว่ามึงใช้ชื่อสองชื่อเนี่ยไม่รู้ว่ามึงชื่ออีออมหรือมึงชื่ออีอ้ำแต่เดี๋ยวครั้งหน้ากูจะเอารูปมึงลง รบกวนช่วยหยุดแสดงพฤติกรรมซ้ำๆแบบนี้สักที เลิกวุ่นวายกับชื่อกู เลิกวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของกูไม่ใช่เรื่องของชื่อกูเรื่องส่วนตัวของกูกูโตพอแล้วกูแยกแยะได้ กูรู้ว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม นี่ขนาดตอนนี้กูยังไม่ได้กลับไปคบกับน้องนะ มึงยังทำตัวเป็นหมาข้างบ้านขนาดเนี้ย กูไม่เรียกมึงป้าข้างบ้านกูเรียกมึงหมาข้างบ้าน เห่าไม่หยุดขนาดเนี้ยป้าข้างบ้านมันยังนินทาเป็นบางเวลาแต่อีนี่เห่าทุกเวลาเลย ไลฟ์ก็จะเห็นละเข้ามาแล้วเข้ามาคอมเมนต์แล้วกูว่าจะเอามึงลงหลุมหลายรอบแล้วนะ กูขอให้มึงหยุด การที่มึงจะเป็น เอฟ ซี หรือเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามึงสามารถเข้ามาสอดมาสารแนมาข้องแวะในเรื่องส่วนตัวบุคคลของคนอื่นยังไงก็ได้มันมึงทำไม่ได้ค่ะ มึงจะติดตามใครชื่นชอบใครชื่นชมใครมึงไปติดตามในพื้นที่ของบุคคลคนนั้นและติดตามในลักษณะที่เป็นการ support เป็นการให้กำลังใจแต่ไม่ใช่มาจุ้นจ้านมาจุ้นจ้านมาวุ่นวายซึ่งมันทำให้ทุกคนอึดอัดไม่ใช่แค่กูอึดอัดหรอกบางทีกูก็เห็นเจ้าฟอร์ดมันไลฟ์บางทีมันก็บ่นเหมือนกันมันบอกมันอึดอัดไม่ต้องมาสั่งให้มันทำนู่นทำนี่ การที่มึงเกิดมานานผ่านโลกมาเยอะไม่ใช่ว่ามึงฉลาดมึงคือคนแก่กะโหลกกะลาซึ่งมึงควรหยุด อย่าเรื่องคนอื่นเอาเวลาไปปฏิบัติธรรม เรื่องชีวิตคู่ของกูหรือกับของน้องหรืออะไรกูกับน้องตัดสินใจเองมึงไม่ต้องไม่ต้องอ้างความหวังดีเพื่อที่จะทำอะไรก็ได้มันไม่ถูก ไม่ต้อง ดูแต่ตาวาจาไม่ต้อง กูขอร้องเถอะเพราะกูไม่มองว่านี่มันคือความหวังดี บางเรื่องกูมีวิจารณญาณกูมีวุฒิภาวะในการที่จะตัดสินใจเองแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวของกูกูจะพาใครมาก็ได้มันเป็นอะไรกับมึง มึงอะหลายรอบแล้วกูถึงอัดคลิปถึงมึงเนี่ยกูบอกเลยนะหลายรอบแล้วหลายครั้งหลายหน บางทีก็มาคอมเมนต์อย่างนี้แล้วเขาคุยกันอยู่บางทีกูก็ พี เค กับคนนู้นคนนี้บ้างเพราะตอนนี้กูยังไม่ได้มีสถานะชัดเจนกับน้องกูก็รู้สึกว่ากูก็แฟร์ๆน้องเขาก็ใช้ชีวิตของน้องกูก็ใช้ชีวิตของกูและชีวิตกูมันมีหลายมิติหลาย part การที่กูจะพาใครมาทำงานพาใครมาเที่ยวหรืออะไรนู่นนี่นั่นมันคือชีวิตส่วนตัวของกูชีวิตกูไม่ใช่มีแค่เรื่องแต่ผัวผัวเมีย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 ผัวผัวหรือไม่มีแต่คู่ไม่มีคู่มันไม่ใช่มันคนละเรื่องกัน กูไม่ต้องมีพี่มีน้องเหรอกูไม่ต้องมีญาติเหรอหรือว่าอะไรยังไง มึงป่วยมึงต้องไปหาหมอเลยให้หมอรักษามึง อย่าเอาความป่วยของมึงมาลงที่กูนะไม่งั้นกูจะด่ามึง กูจะด่ามึงแล้วมีอีกอีกคนนึงเหมือนกันบอกว่าแบบเป็นบุคคลศาสนา ไปบล็อกมันไปเอามันลงหลุมเพราะว่ามันมาคอมเมนต์ว่า น้องจุดๆๆเป็นที่รักของคนทั้งประเทศก็กูกำลังคุยเรื่องอื่นอยู่มึงก็ต้องรู้มารยาทว่ามึงไม่ควรไปพาดพิงถึงใครในขณะที่กูกำลังพูดหรือกำลังอยู่กับคนอื่นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมึงควรจะพูดถึงกูกับน้องในบริบทที่เช่นกูกับน้อง พี เค กันกำลังคุยกันหรือในโพสต์นั้นเป็นโพสต์ที่กูกับน้องเกี่ยวข้องกันมึงถึงมาคอมเมนต์ถึงโพสต์แต่ไม่ใช่ว่ามึงจะต้องลากเอาชื่อน้องหรือชื่อกูไปอยู่ในทุกที่ที่บางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันซึ่งมันไม่มีมารยาท เดี๋ยวกูจะต้มหนังสือผู้ดีให้มึงแดก เดี๋ยวกูส่งไปให้มึงเลย เอาไปต้มแดกเอง เดี๋ยวกูส่งหนังสือผู้ดีไปให้มึง แล้วมึงไปต้มแดกมั่งมึงจะได้รู้ว่าการที่มึงอ้างว่ามึงเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับมึงไม่ใช่ทำกับคนที่เป็นบุคคลสาธารณะได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขามึงมายุ่งทำไม มันไม่ใช่ว่าเป็น เอฟ ซี แล้วมันจะไม่มีขอบเขต จนจ้านวุ่นวายอะไรของพวกมึงเนี่ยกูรำคาญ กูไม่กลัวนะกูพูดอะไรกูพูดตรงไปตรงมา กูรู้สึกว่ามึงไม่ให้เกียรติกูกับการที่มึงมาคอมเมนต์แบบเนี้ย อ่ะแล้วกูเอาน้องเขามาทำงาน กูก็เอาเขามาทำงาน มึงไปถามมันดูสิสองคนนั่นน่ะกูสอนงานให้มันพามันไปเจอ อ่ะไปถ่ายรายการเออจะได้รู้ว่าเออเวลามาทำงานกับเซเลบกับอะไรเวลาเขาไปออกรายการเออช่วยงานอะไรได้บ้างนู่นนี่นั่นมาช่วยงานพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอยู่คนเดียว กูมีวุฒิภาวะพอ ไม่ใช่ต้องเรื่องให้หมาข้างบ้านแบบมึงมาบอกว่ากูควรทำหรือไม่ควรทำอะไร มันเป็นเรื่องของมึงไหมเนี่ยมันใช่เรื่องของมึงต้องมาคอมเมนต์ไหมเนี่ยแล้วเป็นเรื่องของกูที่ต้องมาอ่านแบบนี้อ่ะถ้ามึงมาพิมพ์แบบเนี้ยหรือมึงเอ้กูเห็นเหมือนกันนะเวลาเจ้านิกมันไลฟ์นะมึงไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไง มันจะรู้สึกยังไงไม่กลัวเหรอแฟนเขาจะน้อยใจแฟนมึงงี้ แฟนสิ นี่ขนาดสถานะยังไม่ได้เป็นอะไรนะมันจะเริ่มมีอีพวกตาแตงพวกเนี้ยอีมนุษย์ป้าพวกเนี้ยเข้ามาอีกแล้ว อีพวกที่แก่แต่สมองมีผมหงอกไว้ให้คันหัวเล่นอย่างเงี้ยแต่ไม่มีสติปัญญาไม่มีอะไรกูด่าหลายรอบแล้วกูพูดหลายรอบมากก็ยังมีอีคนประเภทนี้อยู่ แล้วถ้าต่อไปกูเอาพวกมึงลงหลุมนะมึงไม่ต้องมาตีโพยตีพายโวยวายหาอะไรนะ ให้มึงรู้ไว้เลยว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะพวกมึงเป็นแบบเนี้ย แล้วกูพูดแบบนี้เพราะกูไม่ให้เกียรติพวกมึงมึงก็ไม่ให้เกียรติกูไง แล้วมึงไม่ต้องบอกทำไมพูดมึงมึงกูกูก็พวกมึงไม่เคยให้เกียรติกูไง ไม่อยู่ในพื้นที่ที่ควรอยู่อ่ะ แฟนคลับทั่วไปเขาอยู่ในพื้นที่ที่ support และใครก็ก็ซับไป support คนนั้นไปน้องไลฟ์ขายเสื้อก็ไปช่วยน้องซื้อเสื้อนู่นนี่นั่นแนะนำในทางที่ดีแต่ไม่ใช่มาจุ้นจ้านวุ่นวายเรื่องส่วนบุคคลที่มันจะทำให้แต่ละคนอึดอัดอ่ะมันไม่ใช่ มึงไม่เอาเวลาไปดูลูกดูผัวมึงมึงว่างขนาดนั้นเลยเหรอวันๆมึงไม่ทำหาเลยและอย่าไปมีด้อมเกี่ยวกับกูไอเด็ดขาดนะอย่าเอากูไปอ้างไปอยู่ในด้อมว่าเป็นด้อมกูด้อมน้องมึงด้อมไปไม่ต้องมาสร้างด้อมประสาทแดกเกี่ยวกับด้อมกูนะกูไม่เอานะพวกมึงไม่ใช่ด้อมกูไม่ต้องมามีด้อมเกี่ยวกับกูด้อมแพรรี่ไม่ต้อง ไม่ต้องสร้างนะคะ วันๆไปสารวนประสาทแดกไปฟินกันมั่วซั่ว ไปเต้าข่าวบ้างไปอะไรมโนกันบ้างพวกมึงอยู่ในกลุ่มประสาทแดกของพวกมึงรับยาจากหมอทานแล้วก็นอนนะคะ เออกูฝากไว้แค่นี้แหละ ลำไยอย่ามาสร้างกลุ่มสร้างด้อมกูนะมึงไปด้อมน้องมึงไปด้อมคนเดียวเลยแต่อย่ามาด้อมกูนะมึง อืม